สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงบอนสีที่ผ่าหัว บอนสีสวนวิทาวี มีบอนมีชื่อเป็นบอนมีชื่อแล้วก็ผ่าหัวเนาะค่ะ ผ่าหัว ซึ่งบอนผ่าหัวก็สิแตกต่างกับบอนลูกไม้เนาะ เพราะว่าบอนผ่าหัว ก็สิบ่ได้ ก็สิคือต้นแม่เขานั่นน่ะ อันนี้เนาะเริ่มจากอันนี้เนาะ หนุมานอมพลับพลาค่ะ อันนี้ หนุมานอมพลับพลาผ่าหัวออกมากะเป็นหนุมานอมพลับพลาเนาะค่ะ สิบ่เป็นลูกไม้ <laughs> สิบ่คือบอนอันผสมเกสรเด้ บอนผ่าหัว ถึงสิแผงกะน้อยเนาะค่ะเนาะน้อยที่สุด อันนี้ก็คือ เขาก็สิคือต้นแม่เขาเนาะหนุมานอมพลับพลาค่ะ ต้นต่อมา อันนี้ ก็ยังบ่ทันได้เต็มฟอร์มดีเนาะค่ะสำหรับต้นนี้เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิมีป้ายชื่อปักไว้อยู่เด้อเดี๋ยวสิเห็นบ่เดี๋ยวแม่กำนันสิ อันยกมาให้เบิ่งอันนี้ดาวศุกร์เนาะค่ะเนาะต้นนี้คือดาวศุกร์ ก็ยังบ่ทันได้เต็มฟอร์มเนาะค่ะ ถ้าเต็มฟอร์มแล้วก็คือสิงามเห็นเม็ดอยู่เนาะเห็น สี เม็ดสีเขาอยู่บนใบอยู่เนาะต้นนี้อิหยังน้อนี่เตือนตาเตือนใจเด้อค่ะต้นสีแดงๆนี่ ลายแดงนี่ ต้นนี้เนาะค่ะเตือนตาเตือนใจ ค่ะ ชื่อว่าเตือนตาเตือนใจ โอ้ยงามอยู่เด้ล่ะเนาะ <laughs> อันนี้พริกกับเกลือเด้อค่ะเด้อนี่ คือพริกกับเกลือนะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้เต็มฟอร์มคือเป็น baby เขาอยู่เนาะ ตัวนี้บอนกาบเนาะค่ะ ตัวนี้บอนกาบ บอนกาบใบกลมนิดๆอันนี้ต้นนี้คือปราสาททองเนาะค่ะสีชมพูนี่ ปราสาททองนะคะเบิ่งต้นนี้ดูสีขาวๆนี่หยัง พันตาเนาะโอ้พันดาวเนาะค่ะ <laughs> ตาแม่กำนันเนาะโอ้ยพันดาว โดเด็กสระอาดเขียนใส่กันก็ว่าแม่นต่อเต่าเนาะก็อ่านว่าพันตาซั่นตั่ว <laughs> คือพันดาวเด้อค่ะเด้อนี่เอาเบิ่งอีกไหมนี่คือพันดาวเด้อค่ะ พันดาวค่ะ2-3ต้นอยู่นี่นี่เห็นสีขาวๆนี่อันนี้ก็คือบ่ทันได้เต็มฟอร์มเนาะค่ะ เป็นไม้ผ่าหัวที่ยังบ่ทันได้เต็มฟอร์มเทื่อ อันนี้บ่บอกก็รู้ดอกว่าชายชลเนาะยังบ่ทันได้กัดสียังบ่ทันได้แต้มเนาะยังบ่ทันได้ป้ายเนาะค่ะเนาะชายชล <laughs> ชายชลยังบ่ได้ป้ายเนาะค่ะมาเบิ่งต้นต่อมาอันต้นเหลืองๆนี่ชื่อหยังน้อนี่ มณีอัมพวาว่าซั่นเนาะค่ะสีเหลืองๆสีเหลืองๆมีแดงๆอยู่เนี่ยเหลืองๆอยู่ริมนี่คือมณีอัมพวาเนาะค่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> ตาเนาะตา เจ้าก็เบิ่งคักๆในแม่กำนันว่าซั่นเอ้าอันนี้บางขุนนนท์เด้ออันนี้ ชื่อว่าบางขุนนนท์ <laughs> เบิ่งซอยกันเด้อบางเทื่อก็สิถือมาแบบ อ้าวไวๆแน่เนาะ <laughs> อันนี้ชื่อหยังม่วงมณีเด้อต้นนี้ม่วงมณีนี่สีม่วงนี่ ถ้าเขาเต็มฟอร์มนี่ก็สิงามเด้นี่เนาะ เนี่ยอันนี้บ่ทันได้เต็มฟอร์มเทื่อเด้อค่ะ อันนี้หยังเนาะนี่ เพิ่มทรัพย์ งามเนาะเพิ่มทรัพย์ นี่เนาะค่ะ เพิ่มทรัพย์เนาะค่ะ ต้นนี้ <laughs> โอ้ยแม่กำนันอยากหัวตา เริ่มสิบ่สามัคคีแล้วล่ะตานี่ก็ได้ เอาต้นนี้อิหยังเนาะบัดนี้เอ้า ต้นนี้เด้อ โอ้ อันแสงพระธาตุนี่ คือลูกไม้นี่บ่แม่นลูกไม้เด้อต้นนี้คือแสงพระธาตุเด้อค่ะนี่ เนี่ยมีสีแดงกระจายอยู่นี่คือแสงพระธาตุเนาะค่ะ ต้นนี้เด้บัดนี้ ต้นนี้ เมืองฉิมพลีว่าซั่นนี่ เมืองฉิมพลีเด้อค่ะดอนนี่เด้อนี่ 2-3 ต้นมานี่คือเมืองฉิมพลี เนาะค่ะเนี่ย สีขาวอมชมพูนี่จักหน่อยนี่ อันนี้ นางฟ้าจำแลงว่าซั่นต้นนี้เนาะ นางฟ้าจำแลง เนาะค่ะ อันนี้ต้นชื่อว่าหยังนอนี่เบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ อันนี้คือศิลาหุ้มทองค่ะ <laughs> สองต้นนี้ศิลาหุ้มทองเด้อนี่ศิลาหุ้มทองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ สองต้นนี้ศิลาหุ้มทองค่ะเนี่ย ต้นน้อยกับต้นใหญ่ตามขนาดเนาะ นั่น ศิลาหุ้มทองนะคะ ตอน ต้นนี้ สิแม่นไทยนิยมเนาะตอนน้อยๆอยู่นี่ไทยนิยมต้นเบบีเด้อค่ะเด้อนี่ เขาก็ยังสิบ่ทันได้ รู้จัก อันนี้อีหยังน้อนี่ อันนี้ก็ศิลานักปราชญ์ นี่ศิลานักปราชญ์เด้อค่ะนี่มีสี แดงออกมาจักหน่อยนี่คือศิลานักปราชญ์เมื่อกี้นี่ศิลาหุ้มทองเนาะนี่ อันนี้ศิลาหุ้มทองก็สิเป็นสีนี้ศิลานักปราชญ์ก็สิเป็น สีแดงๆจักหน่อยงามไปคนละแบบเนาะ อันนี้ก็คือพรเทพเด้อเนี่ยเป็นบอนจอมนี่น้อยๆนี่มีใบเดียวนี่พรเทพงามเด้นี่ เนาะบอนจอมเขาก็เลยแบบ มีสีที่เต็มจักหน่อย แต่เป็นบอนจอมเนาะค่ะเพิ่นตัดหัวไปผ่าแล้ว <laughs> เห็นบ่คะนี่ไทยนิยม ไทยนิยมที่ใหญ่ขึ้นแล้วสิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ ไทยนิยมเด้อค่ะนี่ นี่ต้นน้อยเขาสิเป็นจั่งซี้ เป็นแบบนี้เนาะค่ะ ต้นน้อยของไทยนิยม โอ้ย กล้องก็บ่ชัดเนาะค่ะ เอ้า นี่เป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ไทยนิยม ต้นใหญ่เขาก็สิเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก เด่นชัด บอนสีขาวแต้มแดง เส้นสีเขียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพชรอมตะเด้อค่ะ ต้นนี้ เพชรอมตะนี่ยังบ่ทันได้กัดสีปานใดเนาะ นี่เขียวๆ นี่ เพชรอมตะนะคะ ถ้ากัดสีออกมาคงจะสวยมากนะคะ มาเบิ่งต้นต่อไปเนาะค่ะเนาะ ต้นต่อไป เบิ่งต้นใดดีเนาะ หลายๆ เนาะค่ะเนาะ บอนมีชื่ออยู่สวนวิทาวีก็หลายอยู่เด้อค่ะ อ๋อ อันนี้เพชรอมตะเนาะค่ะนี่ เพชรอมตะตอนที่เขาใหญ่ขึ้นมาจักพักหนึ่งแล้วเนาะ แต่ก็ยังบ่ได้เต็มฟอร์มดอก แม่กำนันว่าเนาะ ยังบ่ได้เต็มฟอร์มเนาะค่ะ สำหรับเพชรอมตะ ค่ะ มาเบิ่งต้นต่อไป สิไปต้นใดอีกเนาะ โอ้ย มาดาวศุกร์ ก็กลับหัวกลับหางเนาะแม่กำนันเจ้านี่ <laughs> ดาวศุกร์เด้อค่ะนี่ต้นนี้ ซึ่งต้นแม่เขาก็ได้ผสมพันธุ์ไป ได้ผสมเกสรไปจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อันนี้คือต้นน้อยเขาเนาะ อันนี้บ่บอกก็ฮู้เนาะ อันนี้คือนางไหมเนาะค่ะเนาะ อันนี้บอนนางเอกของเฮาคือนางไหมเนาะค่ะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ นางไหมชายชลเนาะค่ะเนาะ มีหลากหลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับบอนมีชื่ออยู่สวนวิทาวีอีก นอกจากมีบอนลูกไม้แล้วก็บอนมีชื่อ บอนแร บอนราคาแบบหลักหลายหมื่นขึ้นไปก็มีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือหยาดเพชรเนาะค่ะ ต้นนี้หยาดเพชรเนาะค่ะ เนี่ย มีเม็ด เป็นบอนสีขาวเม็ดสีแดงๆ นี่เนาะค่ะ อยู่ติดกับไทยนิยมนี่ นี่เด้อค่ะเด้อ หยาดเพชรเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็ให้มาเบิ่งบอนตู้นี้ที่เป็นบอนมีชื่อเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่ในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ